คลิปนี้มาทำพิซซ่าแซนด์วิชทำง่ายๆได้ที่บ้านรสชาติอร่อยๆชีสยืดๆแบบนี้ทานกันนะคะ หลายๆท่านเวลาทำพิซซ่าทานเองชีสไม่ยืด มีเทคนิคง่ายๆในคลิปเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมีขนมปังแซนด์วิชนำลงไปในกระทะขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ ตามด้วยราดซอสมะเขือเทศ มายองเนส แล้วป้ายผสมกันให้ทั่วแผ่นขนมปัง มายองเนสและซอสมะเขือเทศเวลาผสมกันแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับหน้าพิซซ่าต่างๆตามเราชอบ หน้าพิซซ่าของยายแต้ววันนี้ก็จะมีสับปะรดเพื่อเรียกน้ำลาย ไส้กรอก ปูอัด แล้วก็แฮม มะเขือเทศตกแต่งให้เพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ ถ้าหากท่านไหนมีพริกหวานสีเขียวแดงเหลืองก็ใส่ได้นะคะ รสชาติก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ และโปะหน้าด้วยชีสสำหรับทำพิซซ่า หรือมอสซาเรลล่าชีส จากนั้นก็ปิดฝาเปิดไฟอ่อนๆ อบไว้ที่ ห้า นาที เนี่ยค่ะ อบผ่านมา ห้า นาทีด้วยไฟอ่อนๆ ชีสของเราก็จะละลายกำลังดีแล้วนะคะ เทคนิคสำคัญที่ทำให้ชีสยืดๆ ก็คืออย่าอบนานเกินไปแค่ชีสละลายก็พอ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เท่านี้ชีสของเราก็จะยืดๆเต็มที่แบบนี้แล้วค่ะ จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟแล้วโรยหน้าด้วยออริกาโน่เพื่อเพิ่มความหอมให้กับพิซซ่า แล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปกติเวลาเราทานพิซซ่าก็สามารถใช้ฟันเรากัดทานได้เลย แต่ยายแต้วจะฉีกให้ดูความยืดของชีสค่ะ เท่านี้เราก็จะได้พิซซ่าแซนด์วิชชีสยืดๆทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วนะคะ ชอบหน้าแบบไหนก็จัดใส่ไปเต็มๆทานให้จุใจกันไปเลยค่ะ